เออในวันนี้เป็นมื้อจันทร์วันดี
ครับผม
หมายว่าเปลี่ยนเรื่องชีบุตรชิติขึ้นมาว่าใน
ก็ ความหลากหลายนะวิถี
สับคำพามังเกินมายังมีตูกูปอกันยำแล้วก็ห้องเจ้ากันตูนั่งคำนำอาย
เรียกว่าวัฒนธรรมของแต่ละชนเผ่านี่ผมเคยนำเสนอนะผม อีกครั้งหนึ่งนะอาจจะพามาชม
ย้อนว่ากันหูมันนี่อยู่ตีไกลตันไกลตีไกลตันไกลในก็ดีป่าไม้ลงนาป่าข้าลงถีปีหรือลงไตไม่สังขี
กระบวนการพิธีการ ของ ชาวไตนะตรงนี้ที่เห็นนี่
ผีตายใหม่อายใหญ่คนขึ้นในก็ดี
ที่เรียกว่าการฮ้อง
เอออยู่วันตะวันออกของไตหนลูกป้ากันในปัจฉิมอนจะไม่ได้ขอหืออะไร
ขวัญเรียก ขวัญด้วยไข่ตั้งนะครับผม
มาอยู่เนื้ออยู่ตูอยู่อยู่เก่าขึ้นวันนี้ยามนี้คืนน
ก็ตอนนี้ ไข่ตั้งเป็นอะไรยังไงนี่
ี้
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม
ว่ายังมาเย้าอยู่มาอยู่แล้วก็ขอหือไข่ในนี้เจ้ามือเรื่องของนางนี้สิกำขา
ไข่นะ การ นำเรียกว่า เอา
เอหิเอหิ
มาเกี่ยวเนื่องกับพิธีพิธีกรรมพิธีการที่กลุ่มของ
ปิยติราตยังเมปิกันติตะเปียงมะมะสวาหุ
มีหลายกลุ่มฮะนำมาใช้นะผมแต่ส่วนมากจะมีไข่ประกอบ
เอหิปิยติราตยังเมปิกันติตะเปียงมะมะสวาหุ
ที่เห็นนะ ตรงช่องเล็กๆที่ผู้หญิงเขา
เอหิปิยติราตยังเมปิกันติตะเปียงมะมะสวาหุ
ตั้งไข่เหมือนกันนะก็เรียกว่าคล้ายๆกันนะ แต่ตรงนั้นเห็นว่าจะเป็นของทางภาคอีสานผมผมพยายามค้นหาข้อมูลก็เจอเหมือนกันนะการใช้ไข่ตั้งไข่
เอหิปิยติราตยังเมปิกันติตะเปียงมะมะสวาหุ เออปอมายาก็หุไข่ในนี้ ยังมาเลี้ยงอยู่ก็ขอไข่ในนี้จ้ามือเนื้อของนางนี้สีกำขา
คล้ายๆกับวิธีทำของชาวไตที่ผมกำลังอาจจะนำเสนอตรงนี้นะผม ให้สังเกตไอ้ที่ ผู้หญิงนะคนนี้ที่ เขาเอาไข่มาตั้งแล้วก็ ห้อยบนไข่นะผม
เอหิปิย
คล้ายๆ
ติราตยังเมปิกันติตะเปียงมะมะสวาหุ
เอาไข่มา ตั้งบนไม้ไม่ให้ร่วงหล่นนะฮะก็เป็น
เอหิปิยติราตยังเมปิกันติตะเปียงมะมะสวา
เรียกว่าพิธีกรรมพิธีการของเขานะผมเกี่ยวเนื่องด้วยกับ
เอหิปิย ติราตยังเมปิกันติตะเปียงมะมะสวา
การตั้งไข่
เออกันโห
การทำนายทายทัก
ตัวนางคำนำไอวันว่าอยู่ตีไกตันไกตีไกตันไกในก็ดีอยู่ป่าไม้ลงนาป่าข้างตีปีหือลงใจไม่สังคีปีใจไม่ไปในคำคุณในก็ดี
นะฮะ การฮ้องขวัญเรียกขวัญ ก็จะมีไข่เป็นองค์ประกอบของการ ทำพิธีนะครับผม ทางอีสานก็มีนะ
อยู่ที่วันตะวันออกของขอแต่ง
ผมหาข้อมูลก็มาเจอนะ
ปากกันในปัจฉิมอนเปียบในก็ดีเขาเลยปอกขึ้นมาอยู่นี่ตูอยู่อยู่เกาสีกำขาว่ามายาก็หือไข่ในนี้
แต่พิธีกรรมพิธีการนี่ น่าจะไม่เหมือนกันแต่
จ้ามือเหนือของนางนี้สีกำขา
ใช้ไข่ตั้งเหมือนกันนะครับผม
เอปิยติราตยังมีปิกันติตะเปียงมะมะสอเอปิยเต
ตอนนี้พ่อหมอพ่อครูก็กำลังทำพิธีอยู่ เรียกว่าฮ้องขวัญฮะ
ปรมาสิกำขา
ผมก็ถ่ายทำ ครั้งหนึ่งนะสำหรับ พิธีกรรมพิธีการตั้งไข่ที่นี่ อย่างที่เห็นนะ ผมเคยถ่ายทำครั้งหนึ่ง แล้วว่าการตั้งไข่ ตั้งไข่บนไม้นะ ตั้งไข่บนไม้
ที่ไปตุตีที่ยก
เอาไข่มาตั้งบนไม้แล้วก็
สังจักกุมามานาเสนามหาปฏิปัตตลกาเทวตา
คล้ายๆเมื่อไข่ตั้งบนไม้ไม่ร่วงไม่หล่น ก็อาจจะ
ตเจติยังเจตวันนังมหาวิหารเรกุสินาระเมวิหาเรระกตเทวตาสตสาปริวราสุกิตาภวันตุสัพพุสปะกาสปะรุกาวินาสันตุ
เรียกว่าเป็นการฮ้องขวัญ เรียกขวัญนะครับผม ของผู้ที่ มาให้พ่อหมอพ่อลุงเขาทำกันนะครับผม
ปุราเตเจนะธรรมติเจนะสังฆติเจนะสวกนาติเจนะสาปะทุกขสปะพยาสปะโลกา
พิธีกรรมนี้ก็เป็นพิธีกรรมที่รู้กันโดยเฉพาะ เฉพาะท้องถิ่นเฉพาะชุมชนนะครับผมบางที่อาจจะไม่มีนะบางที่อาจจะมี
สาปันตรายาวินาสันตุสุขิตาโหนตุสัพพะสัพพะตา
แต่ว่าการใช้ไข่ มาทำพิธีกรรมพิธีการต่างๆนี่ แต่ละชนเผ่าก็มีมากมายนะผมกลุ่มว่าเห็นมีอยู่นะใช้ไข่ ในการทำนาย
อุสติธรรมิตรุปิกิริสิกาลตติสัตตกิวิมานานิติปิเรติตกาวิตารวนาคามิกิเหวตุวิกิติวิหารจันตุตารังสุเมกะ
กลุ่ม เรียกว่า กลุ่มชาวไตก็มีนะผม ไข่ นำมาใช้ ในพิธีกรรมพิธีการต่างๆนะ
กันตปนากติทันตาสันติกิยังมุนีว วัจนังสัทธบุมิสุนันตุ
เห็น แต่ไข่ที่ห้อยบนไม้ไม่ตกนะผม วางบนไม้นะแล้วก็เขาก็จะดึงขึ้น
เอหิปิยติราตยังมีปิกันจิตาเปียมัม
แล้วก็ไข่ที่จะไม่ร่วงตกนะฮะ
เอหิปิยติราตยังมีปิกันจิตาเปียมัมเอหิปิยติราตยังมีปิ
ก็ถือว่าเป็นการ พิธีกรรมพิธีการการใช้ไข่มาทำนายทายทัก
เอ อมันนี่ก็ เขากันยังมาอยู่นี่ก็ขอหือได้
เอามาดูดวง เอามาเรียกขวัญเอามาฮ้องขวัญนะครับผม
มีเจ้ามีหลงมีเอผมมาอย่างนี้
ตามคติความเชื่อของกลุ่มชาวไตเขา
ว่า กลุ่มมากลุ่มสอดมาตัวนี้
ตอนนี้ดูพ่อลุงเขา พ่อบอนะพ่อลุงเขา กำลังทำพิธีกรรมพิธีการเรียก ฮ้องขวัญนะอาจจะมี เรียกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งนะมานั่งประนมมือไหว้นะก็คงจะไม่ให้พ่อหมอเขาทำพิธีกรรมพิธีการ
รามิตกะกุมามานาสินามหาปฏิกัสระกกติวตา
ก็เพื่อความสบายใจนะฮะโดยนัยยะนะเพื่อความสบายใจ
สติติยังจิตวันนังมหาวิหาริตุสินาลามิวิหาริระกกติวตาสัพพสาปริวาราสุขิตาภวตุสาปุสปกาสัพพโลกาวินาสันตุพุทธติเจนะ
ถ้ามาทำพิธีตรงนี้แล้วก็ คล้ายๆ กับการ เรียกว่า ปัดเป่าเคราะห์อย่างหนึ่งก็ว่าได้นะครับนะครับผมเพราะว่าตอนพิธีกรรมพิธีการสุดท้ายนี่จะมีการผูกไม้ผูกมือมีการพรมน้ำมนต์ด้วยนะฮะเพื่อเกิดความสบายใจสำหรับผู้ที่
ธรรมเตเจนะสังฆเตเจนะสาวก เตเจนะสัพพทุกขาสัพพภยาสัพพโรคา สัพพันตรายาวินาสันตุสุขิตาโหนตุสัพพสาอาตา
เข้ามาทำพิธีกรรมพิธีการการตั้งไข่ การตั้งไข่การฮ้องขวัญ
อบุตังสมามิธรรมังสมามิสังฆมามิ
ไข่ตั้ง ในพิธีกรรมพิธีการนี้นะครับ
กลุ่มมากุศล เออโมเดกันในการมันนี่ก็เป็นมือตันบันดียามดี
ก็บางทีก็กว่าจะ
หมายว่าเป็นเรื่องสีปุติสิติขึ้น
ขวัญจะมาก็ต้องใช้เวลานานนะ
มาวันในสามกับบอกแปดมายังมีเป็นตัวเขานันดวงนัน
เพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายๆนะ กว่าไข่จะมาตั้ง
เขากัน เออตัวนั่งคำนำไข่กันว่ากันโมนี่มันมือนี่ตรงตัวกันไม่เจอกับตั้งที่ตั้งไข่ตั้งดาวเป็นบารุสานาบารุเทียนเสรมันก็ดีในวันนี้ยามนี้
มาลอยคล้ายๆมาตั้งบนไม้ที่เขาดึงขึ้นมานี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ เขาว่าต้องมีครู เรียนมา
เขาคามีกันหนึ่งก็หวานในบอกขอปุสสมาเทวุเทวลากวัจมือจะปักจะเก่งจะเป็นน้ำดิน
เรียนมานะครับผมต้องมีคล้ายๆอย่าง สืบ สืบเรียนจาก พ่อบอพ่อครูต่างๆมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพิธีกรรมพิธีการแนวนี้
ขอฮือได้ มาช่วยสช่วยหากับเลยกันตัวนั่งคำในวันนี้ยามนี้ปมายาปหกไข่ในนี้
คติความเชื่อ
ที่เรื่องของในนี้เสกำคา
นะครับผมแต่ละกลุ่มแต่ละชาติพันธุ์นี่จะไม่เหมือนกันนะฮะ
เอหิปิยทิราตยังมีปิกันจิตเปียมัม
แต่บางครั้งพิธีกรรมพิธีการอาจจะเหมือนกัน แต่ความเชื่ออาจจะไม่เหมือนกัน
เอหิปิยทิราตยังมีปิกันจิตเปียมัม
นะครับผม ในเรื่องเกี่ยวกับไข่ที่นำมาใช้ในพิธีกรรมพิธีการ
เอหิปิยทิราตยังมีปิกัน
การยกขึ้นถ้าไข่ยังไม่ตั้งนี่ก็ต้องทำใหม่นะครับผม
มา
แล้วก็จะมีการ เป่าคาถานะเรียกว่าเป่าคาถา ไปเรื่อยๆนะครับผม ให้สังเกต
เอหิปิยทิราตยังมีปิกันจิตเปียมัมโส เอหิปิย ทิราตยังมีปิกันจิตเปียมัม มายาอุไข่นี้ที่เนื้อของคำนี้สิกำขา
พิธีกรรมพิธีการของ แต่ละกลุ่มแต่ละชนเผ่านี่บางครั้งถ้า เราอาจจะไม่เคยเห็นนะ
มา อินทกันมาเทวกันมาพรหมกันมามุนีกันมาปุริสกันมาอิเตนะกันเนนะอิเตนะสัจวาจาเนนะอามากังพยังไมหังนาสวัติโหนตุตุมากังสวัติสวายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ
ไข่ตั้งขึ้นมาเรียบร้อยนะผมให้สังเกตดู ตั้งบนไม้นะแล้วผู้หญิงก็เอามาเอามาใส่ที่มือของผู้หญิงไม่ร่วงนะฮะ พิธีกรรมที่เห็นทางอีสานก็มีเหมือนกัน ก็ลองค้นหาใน Google ดูนะครับผม
นะโมสังฆัสสะไสยติตังอาหุรุหุรุหุรุสวายะคารสามิมีนา
การตั้งไข่ทำนาย ทายทัก ลอง search หาใน Google YouTube ก็พอจะมีอยู่บ้างนะพิธีกรรมพิธีการแนวนี้นะครับ
มะมหาอิเสียโหเสอินตาอายุเทวอายุพรหมอายุ
แต่ก็เป็นคติความเชื่อของแต่ละกลุ่มนะ
อิสีอายุมหาอิสีอายุมุนีอายุปุริสาอายุจักวติอายุมหาจักวติอายุเอเตนะอาเย
ไข่ไม่ตกนะครับผม พ่อหมอก็ว่าคาถา
นะเอเตนะสัจวจาเนนะตุยังสุวัติโหนตุตุมะกังสุวัติ
เรียกว่าคล้ายๆว่าคาถาว่า
สวายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ
กรรม อะไรว่า ห้อง เรียก
ไสยติตังอหุรุหุรุสวายะคารสามิมีนา
ขวัญนะครับผม ก็ เขาจะ ห้องเรียกไปเรื่อยๆนะ
มมหาอิสิอาโหสิ อินตติจังพมติจังมุนิติจังมหามุนิติจังปุริส
นำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับพิธีกรรมพิธีการ การฮ้องขวัญเรียกขวัญแบบวิถีชาวไต
ติจังมหาปุริสติจัง อินตลาพังเทวราพังพมลาพัง อิสีลาพังมหาอิสีลาพังมุนีลาพังปุริสลาพังเอเตนะลาเพนะเอเต
อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเรียกว่า
นะสัจจาวจาเนนะตุมมังสวัติโหนตุตุมากังสวัติ
ขันตั้งขันครูด้วยนะผม จะจะมาใครที่จะมาทำพิธีกรรมพิธีการนี้ต้องมีการใส่เรียกว่าขันตั้งขันครู
สวาหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ
ให้พ่อหมอนะฮะ
นะโมสังฆัสสะไสยติตังหุรุหุรุสวา
บางทีก็ สองร้อยเก้าเก้าสามร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าเก้าอะไรก็ประมาณนั้นนะครับผม
ยะคารสามิมีนา มะมหาอิเสียโห
ก็ อะไร
เส
แล้วแต่นะฮะ
อันตุสัพพมังกาลคันตุสัพพ
แต่เขาเรียกว่า
แต่อันนี้
เทวตา
ใส่
นี่เด้
สัพพพุทธานุภาเวนัสต
ค่า ขวัญ
คนนั่ง
นะ
โส
ดีได้
ค่า
ติปวัน
กำลังขายเอา
ขันตั้ง
ตุเต
เปิ้นนั่นน่ะ
นะครับผม
ภวันตุ
ขึ้นชมเข้ามา
สำหรับ
สัพพมังกาลคัน
นี่ ก็เป๊ะไป
พ่อหมอ
ตุ
เขานะ
พ่อครูเขาทำ
สัพพเทว
ที่เขาล้น
พิธีแต่ละครั้ง
ตา
อยู่เนาะ
นะครับ
สัพพธัมมานุภาเว
ที่เขาล้นอยู่เนาะเพื่อนเรานั่นน่ะเราหวานเท่านั้นน่ะเออ
นะสันตโสติภาวนาตุเตวตันตุสัพพมังกาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเว
แต่มันก็อยู่ความบาทแล้วก็ขายเอามือหมู่น่ะ น้ำคนนี้ ในหลวงคำทางโลกหรือว่าแน่ทางโลกลงมามัน
นะสันตโส ติภวัน
ไปลบห้า
ตุ เต
พ่อหมอพ่อครูนี่เขาคง เรียกว่าจะเป็นผู้รู้ผู้เรียนมาก่อนนะ
เอกติตังวิจิเตตวายกัตมังสมิสติอิสัตวะสัมโมโลเกกระจติปะกโตเอสติสัพพพุทธานังเอสติธรรมมุตตมังเอสติมัคคมุตสะ
เขาก็คงจะ มี ศาสตร์ศิลป์ นะในการ ทำพิธีกรรมพิธีการนี้นะครับผม
เอสติปนามิตินะโมเอปิโยปยังปิยังมนุสาสิเนหมามะ
ก็ต้องเรียกว่าพ่อหมอพ่อครูเออหรือว่า
สัพพเทวาวรันนาปโมจายิปิยมะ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 อรหังกนันตุเมสิมปริจจะมาเถระเท
น่ะ เริ่มมีน่ะ
เป็น
วตานานาปุจิโตโส
เรียกว่า
ระโหปัจจยตินังมาธนังมาระคังมาโภคังสิริสัมปติเอสุขังเอสักขังปุญญังภาจังตปังบนันทนังเอหิเอหิเอหิอรหังกนันตุเมใจยะใจยะใจยะมังกะนัง
ปราชญ์อย่างหนึ่งก็ได้นะฮะเกี่ยวกับพิธีกรรมพิธีการ ประเพณีดั้งเดิม ประเพณี เก่าๆแบบ ท้องถิ่นนะโบราณ ซึ่งไม่ค่อยจะได้เห็นณปัจจุบันนี้นะครับผม การ
ตังวันยานิไปขอฮือมีจกมีใจอยู่ดีกินหวานกะอ่องไขมันกะยันตันขึ้นป่อนพยะอุมบัติเพียที่โลกาตังหลายมนหรือมดหนังไพ่ใสดังน้ำไปวันนี้ยานี้เสกำเลยตา
ฮ้องขวัญเรียกขวัญโดยการตั้งไข่ นะครับ
เอ
จะมีการพรม
อ นั่น
น้ำมนต์นะ
ผีหาผีน้ำตาตังลงผีบ้านผีโขผีมีอัน
น้ำส้มปล่อยน้ำมนต์ แล้วก็จะมีการ
มีเจอ
ผูกมือมัดขวัญนะครับผม
อันมาอยู่เนื้อนำ ในเนื้อในโถกับเลยนางคำนี้เฮยทกไข่ใหญ่นี้เออ
ผูกมือมัดขวัญ
เอาข้าบาไว้บ่ปันนางคำใดนี้ผีปังอย่าปิ้วนางคำใดกว่าข้าบาไว้เหมือนนางกับสัจจะมันเกียนเนียนนะเสียกำเลยตา
โดยนัยยะความหมายก็คือคล้ายๆผู้มาทำพิธีนี้จะให้เกิดความสบายใจนะครับผมเกิดความสบายใจไม่ต้อง หลังจากที่ วิตกกังวลกับอะไรต่างๆนานานะฮะ ถ้าได้มาทำพิธีกรรมพิธีการตรงนี้แล้วก็จะทำจะทำให้จิตใจเรียกว่าสบายขึ้นอะไร
เอ็นตะกันมาเตวกันมาพมกันมามุนีกันมาปุริสกันมาอิเต
ไม่ต้อง วิตกกังวล
นักกันเมนะอิเตนะสัจวะจาเนนะตุยสุวาติอุตุตุมากังสุวติสวายะ
กับเรื่องราวอะไรต่างๆนะ คติความเชื่อของ ชาวไตเขา ตอนนี้ก็พ่อหมอก็เรียกว่าการมีการผูกแขน
นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ สยติตังหุรุสวาหาไอเท
ผูกมือถือแขนผูกแขน
เออหลายกะขอปีขอเดือนขอวันขอยามขอนำตำไตขอจับขอไม้ขอไข่ขอหนาวขอมาปีน้องสูขอปีมีคนจีนะขอหมุข้าบ่าไม้ขอจับไตปวดต้องผู้ปีน้องพิกันก็อย่าฮือได้มี
แล้วก็มีการ อำนวยอวยพรฮะแล้วก็เป่าคาถา ก็ขอให้ ผู้ที่มาทำพิธีกรรมพิธีการตรงนี้นะครับผม เรียกว่า
บัญญัติเพื่อไม่ร้องบ่ต้องนางคำใดเดียวก็นับเผือเขียวนางคำบ่ต้อง
มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวล มีความอยู่แบบสุขสบาย
ในหนังก็สังก็ไปอย่าปีไปอยู่เลยมาอยู่เล่นมุงน้ำมาอยู่ข้างมุงเทมาอยู่เลยปีเลยนอกมาอยู่เลยลูกเลยเต้าอยู่เลยเต้าเลยโถ
นะครับ การเรียกขวัญผูกขวัญ
เปิดทำซึ่งมุงขายเปิดโตไล่มูเสียกำเลยตะอุทิภาไว้ตุอายุวันนังสุขังปะลัง
ฮ้องขวัญแบบวิถี ของ ชาวไต ในรัฐฉาน วิถีท้องถิ่น
เออ
พิธีกรรมพิธีการนะครับผมหาชมได้ยากนะ นำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งในวันนี้
เอ็นตะกันมาเทวกันมาพมกันมามุนีกันมา อิสิกันมามหาสิกันมามุนีกันมาปุริสกันมาอิตินะกันเมนะอิตินะสัตวจาเน
ขอบคุณครับผม
อามากังพยังนะสุวัติอุนตุตุมากังสุวัติสวาหายะ นะโมพุทธัสสะ